พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ปี สองพันยี่สิบ ที่หลายคนเฝ้ารอคอยอย่างมากในขณะนี้ ตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเราได้มีการเกาะติดความเคลื่อนไหวของ CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ มาอย่างต่อเนื่อง ได้มีการรายงานข่าววิเคราะห์ข่าวกันมาอย่างเต็มที่และวันนี้ใกล้ถึงเวลาของการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์หรือไม่ก็งานอิกมาโชว์ที่อิตาลีก็ยังมีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับสนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องว่า สรุปแล้ว CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ จะมีกี่แรงม้าเครื่องยนต์จะมีวาล์วแปรผันแบบ วีเทค หรือเปล่าจะมีปีกวิงเล็ตใช่หรือไม่ หลายคนนะครับสอบถามกันเข้ามาว่าถ้ามีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยแรงม้าที่ว่าทำมาเต็มๆนั้นจะมีการตอนแรงม้าหรือเปล่าอย่างเช่น CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ในช่วงที่ผ่านมามีการตอนแรงม้าจากเดิมที่ทำได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองแรงม้าลงมาอยู่เพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแรงม้าเท่านั้น หลังจากที่ Honda โดนปรามาสจากคนขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทั่วโลกว่ารถแข่งทำได้เร็วได้แรงจริงแต่รถ standard รถที่ทำขายนั้นสู้ค่ายอื่นไม่ได้เป็นคำพูดที่โดนใจและปวดร้าวใจเป็นอย่างมากของ Honda ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาดังนั้นการแจ้งเกิดของ CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ในครั้งนี้จะเป็นการแก้คำสบประมาทของคนทั่วโลกว่า Honda นั้นเก่งแต่ในสนามจากกระแสข่าวที่ออกมาอย่างต่อเนื่องนั้นยืนยันนะครับว่าจะมีแรงม้าสูงสุดเท่าที่ Honda เคยทำมาโดยเฉพาะรุ่น เอส พี ทู จะมีแรงม้าที่สูงถึงระหว่าง สองร้อยสิบ แรงม้าถึง สองร้อยยี่สิบ แรงม้าส่วนรุ่น Standard นะครับที่ไม่ใช่ เอส พี ทู นั้นที่มีขายทั่วไปจะมีแรงม้าประมาณ สองร้อยห้า แรงม้าหรือไม่เกิน สองร้อยสิบ แรงม้าถ้าเปรียบเทียบกับ Kawasaki คู่แข่งรายสำคัญและเป็นแชมป์โลก World Superbike รถ Standard ของ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นั้นจะมี สองร้อยสาม แรงม้าถ้าเป็น แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ จะมี สองร้อยสี่ แรงม้ามีการปรับรอบสูงขึ้นอีก หกร้อย รอบต่อนาทีผลิตเพียงแค่ ห้าร้อย คันเท่านั้นอย่างไรก็ตาม Kawasaki เองก็มีแผนจะเปิดตัว แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบ สเปคแรงม้าเต็มโดยมีเป้าหมายทำแรงม้าขึ้นไปสู้กับ Panigale วี โฟร์ อาร์ ที่ทำได้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้า ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ถ้าเป็นการจัดออปชั่นเต็มของ Panigale วี โฟร์ อาร์ จะทำได้ สองร้อยสามสิบสี่ แรงม้า ก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่า แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบ จะมีกี่แรงม้ากันแน่ ส่วนคำถามสำคัญที่หลายคนสอบถามกันเข้ามาว่า ถ้ามีการนำ Honda CBR หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ รุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดเมืองไทย จะมีการตอนแรงม้าเหมือนเดิมหรือเปล่า สืบเนื่องจากว่าหลายคนนะครับยังไม่เข้าใจหรือยังไม่ทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นของ Honda Honda เองนั้นได้พยายามแล้วครับในการที่จะนำ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ แรงม้าเต็มนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าที่ผ่านมา เข้ามาตรวจวัดค่าไอเสีย ตรวจวัดเรื่องของเสียงท่อไอเสีย แต่ปรากฏว่าเสียงท่อไอเสียนั้นไม่ผ่านการตรวจสอบครับ ในส่วนของค่าไอเสีย ค่าแก๊สพิษต่างๆนั้น ทุกอย่างตรวจสอบผ่านหมด แต่ว่าเสียงท่อกลับไม่ผ่าน Honda ก็เลยนำรุ่นสเปคของญี่ปุ่น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทย หลายคนที่ไม่เข้าใจก็คิดว่า Honda ตอนแรงม้าตั้งใจตอนหรือว่าอย่างไรกันแน่ สรุปแล้วเป็นเรื่องราวของท่อไอเสียครับ ส่วน ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ปี สองพันยี่สิบ รุ่นใหม่ ถ้ามีการตรวจสอบแล้วท่อไอเสียมีเสียงดังเกินอีก ก็คงต้องใช้แรงม้าที่มีแรงม้าต่ำลง สเปคของญี่ปุ่นอีกเหมือนเดิม แต่ถ้าหากว่าโชคดีนะครับ ตรวจสอบเสียงท่อไอเสียแล้ว ผ่านการตรวจวัดของเมืองไทยเรา หลายคนคงจะแฮปปี้กับแรงม้าเต็มของ Honda ในครั้งนี้ ส่วนจะมี สองร้อยห้า แรงม้า เฉือนเอาชนะ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ รุ่น Standard สองร้อยสาม แรงม้าหรือเปล่า ตามที่มีกระแสข่าวก็ต้องลุ้นกันต่อไป ส่วนรุ่นสเปคจัดแรงม้าเต็มแข่ง World Superbike เอส พี ทู นั้น ถ้ามี สองร้อยสิบ แรงม้า หรือว่าไม่เกิน สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแล้วก็วัดกันได้ครับกับ Panigale วี โฟร์ อาร์ หรือ แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ ล่าสุดทีมแข่ง เอช อาร์ ซี Honda ได้มีการซื้อตัว อันวาโล บาติสตา จากทีม Ducati มาด้วยราคา แปดแสน ยูโร หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท จากเดิมนั้นบาติสตาอยู่ Ducati ได้ค่าตัวเพียง สี่แสน ยูโร นะครับประมาณ สิบสามล้านห้าแสน บาทต่อปี แต่ว่า Honda เอช อาร์ ซี นั้นจ่ายให้ สอง เท่าครับ อันวาโล บาติสตา ก็เลยย้ายทีมมาอยู่ทีม Honda ในปีหน้ากับ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ รุ่นใหม่ล่าสุด อย่างไรก็ตาม ขณะที่กระแสข่าวอันวาโล บาติสตาย้ายทีมมาอยู่ Honda นั้น ล่าสุดครับ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็มีกระแสข่าวในยุโรปเกิดขึ้นว่า Ducati นั้นสนใจจะซื้อตัว มาร์ค มาเกส แชมป์โลก ห้า สมัยคนปัจจุบัน และปีนี้ก็แน่นอนครับว่าจะเป็นแชมป์โลกสมัยที่ หก อย่างแน่นอน และน่าจะเป็นการประกาศตำแหน่งแชมป์โลก หก สมัยซ้อนอย่างยิ่งใหญ่ของมาร์ค มาเกส ที่สนามช้างเซอร์กิตวันที่ หก ตุลาคมที่จะมาถึงนี้ที่ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์นี่เองครับ กระแสข่าว Ducati จะซื้อตัวมาร์ค มาเกสนั้นโดยจะทุ่มเงินซื้อถึง เจ็ดร้อย ล้านบาท ขณะที่ปัจจุบันนี้นะครับมาร์ค มาเกสมีค่าตัวกับ Honda หกร้อย ล้านบาท ก็มีคำถามว่ามาร์ค มาเกสจะไปอยู่ทีม Ducati หรือไม่ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของรอสซี่ที่เป็นแชมป์โลกให้กับ Honda และ Yamaha ต่อเมื่อย้ายไปอยู่ทีม Ducati แล้วปรากฏว่าผลงานนั้นแย่ลงอย่างมากมาย Ducati ต้องยุบทีมแข่ง World Superbike ลงไปเพราะว่าต้องนำเงินทั้งหมดมาจ่ายเป็นค่าตัวของรอสซี่ในเวลานั้นและครั้งนี้ส่วนต่าง หนึ่งร้อย ล้านบาทนั้นจะพอดึงดูดใจให้มาร์คมาเกสย้ายทีมหรือไม่อย่างไรก็ตามนะครับมาร์คมาเกสจะอยู่ทีม Honda ไปถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบ จึงจะมีการต่อสัญญาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ